อ่าตั้งชื่อซีอุยใครวะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเอาคนที่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ในไหนในช่องดำเหรอ โอ้โหช่องดำแม่งเยอะด้วยดิกู นี่เลยชื่อนี้เลยให้ถังมันกลัวหน่อย อ่าปักหมุดแล้วครับ
กิตติโชค
อ่าคุณกิ
พักดี
คุณกิติโชคนะครับคุณส่ง at sign มาครับค้นหาดีนะครับ at sign J แล้วก็แปดห้าตัวนะ ชื่อซีอุยครับเดี๋ยวก่อนบางถังเจอซีอุยแน่มึง
ปากกาเขียนว่าเฮียแต่จำไม่ได้
ไอ้โอ้โหมันแล้วมันหน้ามันเหมือนกันด้วยดิ
เนี่ยคอกเดียวกัน
เอาปากกา
น่าจะน่าจะคอกเดียวกัน
เฮียปากกาเขียนตรงขวดว่าซีอุยตัวไหน
ไอซีอุยนะครับสรุปแล้วได้ชื่อนะชื่อซีอุยนะครับคุณกิติโชคพักดีนะครับคุณส่งค้นหาดีมานะครับ at sign นะครับ J แล้วก็แปดห้าตัวคุณไม่ต้องส่งมาตามมันข้างบนนะ อ่าเดี๋ยวผมเอาออกก่อน
ความรุนแรงหรอ
นี่ดูสิ
มึน
มึนเลยตัวนี้
มึนอยู่มึนอยู่
มัน
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นต่างคนต่างไม่เห็นนะเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเฮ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 ้ย ไอ้ตัวตัวแรกนี่ชื่อซีอุยแล้วนะซีอุย มันดุเว้ยมันดุ ซีอุยนะครับ
เฮียเฮียเอาตัวซีอุยไอตัวขวาน่าจะคึกกว่านะไอตัวซ้ายอ่ะ
นี่ ไม่เดี๋ยวก่อนเรายังไม่ให้ให้คึกทั้งคู่เอาพอละพอละพอละให้รู้ว่าปีให้รู้ว่าเป็นปลากัดไม่ใช่ปลากิม
กัดขวด
อ่าเอาจะกัดขวดเลยเหรอ
กัดขวดเขาไม่ให้กัดกัน
ฮะมีกัดขวดด้วยเหรอ
บางทีมันดุมันกัด
โอ้โห
แค่นี้
อ่ะ